ล่างอย่างเดียว
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เป็นวันที่30เราไปท่านผู้ชม จะ แอดจะปล่อยสูตรเดินแล้วรวย โค้งสุดท้ายของแอดไปท่านผู้ชม มื้อนี้ จะเป็นวันที่จะให้โชคกันหรือแบ่งปันแนวทางให้ FC กันนะครับผม สูตรของแอดเอง สูตรเดินแล้วรวยอาจจะเป็นตัวด้านค่อยเข้าไปเบิ่งกันนะพี่น้องผู้ชม ของงวดประจำวันที่ วันที่1กรกฎาคม 2565 กันนะครับผมตอนนี้แอดก็อยู่ที่ สรุป เลขอยู่ที่สวนยางพารานะพี่น้องชมจึงบ่ได้ไปใส่พี่น้อง วันนี้จะสรุปให้ FC ได้ว่าเอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันดีๆสูตรเดินรวยของแอด จะปังหรือไม่ปังกันคอยติดตามกันพี่น้องชมเข้าไปดูกันครับผม ท่านครับผมมาดูกันครับผม โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายกันนะพี่น้องชม โค้งสุดท้ายของ งวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะครับผม1กรกฎาคม65นะครับผม นะครับหมึกบ่ค่อยออกเดี๋ยวพี่น้องซี่กันครับผม มาดูกันนะครับผม สูตรนี้เป็นเขาเรียกสูตรเดินแล้วรวย จะรวยกันหรือไม่มาดูกันนะครับผม งวดที่แล้วเข้าที่07นะครับผม เข้าที่แล้วงวดเข้าที่07ตรงๆวิ่ง0รูด วิ่ง0เข้านะครับผมงแอด98พารวยสูตรเดินรวยเอาวันนี้ มาดูกันครับผม สูตร เดินแล้วรวย นะครับผม นี่ครับผม สูตรเดินแล้วรวยของ S98 นะครับผม มาดูกันนะครับว่า ของวันพรุ่งนี้จะมากันไหมมาดูกันนะครับมาติดตามกันนะครับผม ถ้าใครดูแล้วนี้ เอาไปจัดหากันได้เลยครับผม จัดหากันได้เลย ของ S98 เองนะผม นี่ครับผม สูตรเดินแล้วรวย มาดูครับผมเลขวิ่งเลขวิ่งประจำงวด วิ่งบน นะครับผม7กับ8นะครับผม7กับ8 7กับ8นะครับผม7กับ8 7 กับ 8 7 กับ 8 เน้นที่ 7นะครับผมเน้นที่7นะครับ เน้นที่7รอง8นะครับผม มาดูทีนี้จับคู่อาจจะจับคู่ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างด้วยพี่น้องครับซี่ครับผม บนคือบนล่างคือล่างนะครับ บนคือบนล่างคือล่างนะครับมาดูกันนะครับ มีตัวไหนบ้างมาดูกันนะครับผม นะ7 6นะครับผม7 7น่าอันงวดนี้อาจจะมาเป่านะครับผม7 8นี่ครับท่านผู้ชม มาดูถ้ามา8นะครับผม ถ้ามา8ก็8 6นะครับผม8 7แล้วก็8 8นี่ครับห้ามพลาดนะครับผม ห้ามพลาดในคลิปนี้นะครับผม นี่คือ บนนะครับผม ทีนี้มาดูล่างล่างกันครับผม มาดูล่างกันนะครับผมนี่คือบน บนนะครับ ทีนี้มาดูล่างกันนะครับผม มาดูล่างกัน ว่า ให้วิ่งตัวไหน วิ่งล่างกันครับผม วิ่งล่าง 0 กับ 1นะครับผม 0 กับ 1มาตัวไหนมาดูกันนะครับผม มาดูกันนะครับผมมาดูกัน นะครับ ให้เน้นที่ 1นะครับผมเน้นที่1นะครับ เน้นที่1กัน อันนี้คือบนนะครับผมบน ทีนี้ล่างดูล่างกันนะครับผม นี่คือล่างนะครับ มาตัวไหนกันมาจับคู่ดูกันนะครับผมของ สูตรเดินแล้วรวย แบบรวยไม่เลิกกันนะครับผม รวยกันตลอดปีนะครับผม มาดูกันนะครับผม06 07 08นี่ครับท่านผู้ชม06 07 08ถ้ามา0ทีนี้มา1มา1มาดูกันนะครับ มาดูกันนะ ว่ามาตัวไหน1 6 1 7 1 8ครับผม นี่ครับมากันใหม่ๆมันมาสดๆร้อนๆเลยครับผม นี่คือสูตร เดินแล้วรวยนะครับผมสูตรเดินแล้วรวย งวดที่แล้ว เข้า ตัวรองนะครับผมเข้าตัวรองที่0นะครับผม งวดนี้ มี7มี1บนล่างนะครับผมนี่คือ ละบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับผม6คู่ ล่างก็6คู่นะครับผม ถ้าจะให้เน้นตัวไหน ในใจของแอดนะครับผม ในใจของแอดจะเอาแปลกๆเพี้ยนนะครับผมเอาแปลกๆกับสำนักอื่นนะครับผม อาจจะให้เน้นบนนะครับผม เน้นบน นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ86กับ88นะครับผม86กับ88อันนี้คือบนนะครับผมคือบน ตัวเน้นของแอดนะครับผม นี่เป็นสูตรคำนวณนะครับผม ไปตามสูตรนะครับมันไปตามสูตร นะครับผม ไม่มีใครเก่งไปกว่าสูตรนะครับผม คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ที่สวนยางนะครับผม นี่ครับ มันก็มีเข้าไม่หลุดมีออกนะครับผมตามสูตร ส่วนล่าง จะให้เน้นตัวไหน มาดูกันครับผม มาดูกัน จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับผม เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ก็เป็น15นะครับผมเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็น15นะครับผม จะให้เน้นตัวไหน จะให้เน้นตัวที่16กับ15นี่ครับ เน้น2ตัวนี่ครับผม เน้น2ตัว นะครับผม ล่างให้เน้น2ตัว หรือFC ท่านใด ได้มาตัวเด็ดตัวดังๆดีๆในใจของแอดของ FC มาจับ40กับ1คือล่างนะครับผมมาจับ40กับ1ล่าง ก็ตามใจ FC นะครับผม อันนี้เป็นสูตรคือมันมาตามสูตรนะครับพี่น้อง สูตรของแอด98นะครับผม นะฮะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นี่ครับผม แอดเน้นให้แค่2หางนะครับผม2หางนี่ครับผม นี่คือล่างอย่างเดียวนะครับผม ส่วนบน แอดจะทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผม งวดประจำวันที่1 กรกฎาคมคือวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง FC สูตรเดินแล้วรวย ของ98พารวย วิ่งบน7กับ8 7กับ8เน้นที่7นะครับผมคือบนนะครับ แล้วก็จับคู่จับคู่ก็มี76 77 78 86 87 88นี่ครับผม ไปตามสูตรนะครับมันไปตามสูตรนะครับ ให้เน้นที่86 88ทีนี้มาดูล่าง ล่างให้วิ่ง0กับ1 0กับ1เน้นที่1นะครับผม เน้นที่1 0ถ้ามา0ก็06 07 08ถ้ามา1 16 15 17 18เป็นเลขที่สวยงามกันทั้งนั้นนะครับผม ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยนะครับผม ซึ่งตัวนี้0880ไปชนกับเลขดัง แต่แอดก็ไม่ตัดออกนะครับผมแอดจะลงให้ ตามสูตรมันไปตามสูตรเดินตามสูตรนะครับพี่น้อง FC แอดจะไม่ตัดออก และแอดจะไม่เน้นที่แตกต่างกว่า ทุกๆสูตรกันเอาทุกๆคนนะพี่น้อง16กับ15เท่านั้น นะครับผม แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้คนละ1ไลค์1แชร์กดกระดิ่งติดตามไว้ สำหรับคลิปนี้ ขอคำว่าสวัสดีเจอกันคลิปหน้ากับผม